เรื่องพระนเรศวรด้วยทั้งหมดทุกภาคเลยนะคะ แล้วก็ ร้อนหน่อยนะคะ ก็กันแดดใครเอามาบ้างคะ
ลืมแว่นเนาะ
เอาเงียบกันหมดเลยโอ้ยังง่วงๆใช่ไหมคะ อันนี้คนที่ทานแล้วใช่ไหมคะ ก็
ป้าจุก
ใครที่มีหมวกเอาหมวกไปนะคะ
นั่งกับใครป้าจุก
ใครที่มีร่มเอาร่มไปนะคะเพราะว่า
เนาะนั่งกับปูนค่ะ
ป้าจุกนั่งคนเดียว
กลัวว่าจะร้อนกันหมดเลย
นั่งกับปูนค่ะ
แต่ว่า
ป้าจุกตัวใหญ่ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนจะต้องสนุกแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีอาหาร
คุณแม่จัด
อร่อยๆคุณแม่จัดไว้ให้แล้วนะคะ ที่นู่นด้วย
ที่นู่นด้วยค่ะ
โอ
แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียว
้ อร่อยมากเลยอร่อย
หมูทอดกับข้าวเหนียวไก่ทอดก่อนนะคะก็
อร่อยมาก
มีคนจุกข้าวเหนียวแล้วใช่ไหมคะจุกข้าวเหนียวก็สามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยในระหว่างการเดินทางนะคะ เพราะว่าพอเราไปถึงแล้วเนี่ย เราจะลุยนะคะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าเราจะไม่เดินค่ะเรา ลดรางค่ะดิฉันให้ทุกคนนั่งรถราง
คุณแม่บอกว่าให้เอารถรางแต่มันมีคิดว่าตอนแรกมันมีคิดว่าอยากจะเดิน เพราะว่าถ้าเราเดินเนี่ยเราจะได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าเข้าใจว่าบางคนกลัวแดดก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนั่งรถราง
อ๋อมีใครรออยู่นู่นไหม
มีร่มมาแล้วค่ะ
เราอยู่ที่นู่นหมายถึงนักแสดงป่ะคะหรือว่า
พระเอกเหรอ
พระเอก
ค่ะสิงค่ะ
ที่เราจะไปถึงนะคะ จะเจอศิลป์นะคะ
เสือ สิงค่ะ
พระเอกนะคะ
แล้วปันไม่ไปเหรอ
ปัน
ไว้
ป้าคนละงานเดี๋ยวโดน
โอ้คุณปันยังนั่นอยู่เลย
ยัง jet lag อ๋อจะต้องบอกว่าคุณปันก็
ยังเจ๊แหละยังเพิ่งตื่น
jet lag นะคะ เพราะว่า ไม่ใช่เพิ่งตื่นค่ะไม่รู้ได้หลับหรือเปล่าเพราะว่า <laughs> เห็นตั้งว่าสบายแล้วไม่ได้หลับเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสงสัยไม่ได้หลับ ก็ เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมไปเลยแม่ค่ะ <laughs> ล้อเล่น นั่นนะคะ จะบอกว่า
พูดรถรางเกี่ยวกับรถราง
เอารถรางแล้วก็มีรถรางเรานั่งกันไป แล้วก็จะมีมีพระเอกศิลป์ไปอยู่ที่นู่นนะคะ รอที่นู่นแล้วก็มีปลอด เป็นเพื่อนศิลป์ในเรื่องนะคะซึ่งเล่นโดยพี่ตูน แล้วก็มีอีกคนเป็นมะลิเพื่อนนวลนะคะ ก็จะไปอยู่ที่นู่นด้วยยังไงก็เดี๋ยวเราจะเจอกันครบหมดเลย แต่ว่านักแสดงกลุ่มอื่นก็อยากจะให้มาเหมือนกันแต่บางคนติดงานยังไงก็เท่านี้ก็มีความสุขและอบอุ่น
โอ้มีมันมีไปก็มีความสุขแล้ว
มีคุณแม่ไปก็อบอุ่น
แม่อุ่นใหญ่เลย
ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
แม่ไปอุ่นใหญ่เลย
แม่เองแม่เอง
พี่อ่าน อ้าวเขาอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ
มาลูกพี่ก็จะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ลูกเสร็จแล้วแม่ต่อนะ
ได้เลยค่ะ
อย่าเล่น
คุณแม่ร้องเพลงเลย
โอ้โห
10 เพลงรวด